สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า ไปเราไปลุ้นลอบกันครับ ลุ้นลอบลุ้นเบ็ดเผือก แล้วก็ต้มกุ้งครับวันนี้ กิจกรรมสามอย่างครับ ไปลุ้นกัน อันดับแรกเราไปลุ้นเบ็ดกันนะครับ เราต้องเอาเหยื่อด้วยเอาเหยื่อไปด้วยครับเหยื่อเป็นเหยื่อกุ้งครับ กุ้งที่เราหาเราขังไว้ครับ พอมีอยู่ครับ โอเค พอได้เหยื่อเราก็ไปกันครับ นิดนึง ไปครับไปลุ้นกัน เรามีลอบ เอามาปรับปรุงแล้วเอาไปใส่ใหม่ครับ เอามาซ่อมครับโอเคครับ ไปครับ ไปลุ้นลอบกัน ลามกุ้งลามเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ย้ายลอบด้วย ลอบจะไหลไป ชมกันครับ หลังแรกนะครับ โอ้ปลาเล็กสองสามตัว หลังที่สองครับ โอ้ปลาขาวเล็กเยอะเลยครับ เอาครับเอา โอ้ โอเคครับ ลุ้นกันต่อครับ หลังที่สาม หลังนี้ไม่มีหลักนะ โอ้เหมือนมีคนมาเดินเล่นบนฝั่งครับ ทำอะไร ทำอะไรตรงฝั่ง ใส่เบ็ดหรือเปล่า โอ้โหได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าโอเคไม่ขี้เหร่นะ โอเคครับ ดูครับ หนึ่งแต้มครับ นี่ครับ อ่ะลุ้นกัน ปลาใหญ่โชยบางเลย เอาอยู่ใส่ล่ะ โอเค ลุ้นกันต่อครับ มาแล้ว มีตัวไหม สองแต้มครับ โอเคครับ ลุ้นกันต่อครับ มีตัวไหม สามตัว เหมือนเดิม ครับ ไม่มี โอเคครับ นี่ครับ มามา มีตัวน้อย ปลาใหญ่ก็ได้ปลาเล็กก็ได้ อึ๊บ โอ้สองแต้มโอเคครับ สวยสวย กันต่อครับผม ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอ้ ทิ่มตา มา อู้ปลาช่อนใหญ่ครับ โอเคเลยตัวนี้เกือบตายแล้วมั้งนะ เอาติดอะไรอีก โอ้ย ใสสวยใสสวย เป๊ะชะ ก็มา เดี๋ยว ลงต่างหากนะครับ สวยสวยเลยปลาช่อนอุ้ย สงสัยจะตายแล้ว ไก่ตายแน่ไม่ดิ้นเลย โอ้ลงมาจากไหนเนาะพี่ช่อนเอ้ย พี่ช่อนมาจากไหน ไม่ลงไม่ดิ้นเลยนะ หลุดมือไว้น่ะ โอ้จะตายสงสัย อากาศหายใจหมด ไม่ดิ้นเลยครับ หรือว่าน็อกไปแล้ว โอเคครับ ช่อนสวยๆครับ ยังไม่ตายครับ มาแล้ว ปลามาแล้ว ฮะฮะมีไหม โอ้ยหนึ่งแต้มครับโอเค ครับมัน หลังนี้ โอเคครับ หลังสุดท้ายครับ อยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้นะ เจอแล้ว โอ้ โอเคครับ แต่ปะน้อย มาสรุปผลงานวันนี้ครับ เทปลาก่อน วันนี้เท่านี้แหละครับ แล้วก็มี พี่ช่อนพี่ช่อน พี่ช่อนหนึ่งตัวครับ ช่อนสวยๆน่าจะใกล้ตายแล้วครับ จมน้ำ จมน้ำตายหายใจไม่ออกครับ โอเคครับ ถ้าไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าจะมีผลงานอีกไหม โอเคครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย